รีวิว tattoo 15 วันจากร้าน Meet Magic Tattoo เขาบอกว่าจะอยู่ได้ 15 วัน วิธีใช้เหมือนรูปลอกน้ำที่เราเคยเล่นกันสมัยเด็กๆนั่นแหละ หลังจากแกะซองพลาสติกออกแล้ว เราก็ทำการลอกพลาสติกใสออก เล็งให้แม่น แล้วแปะไปตามตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อจัดวางตำแหน่งได้ตามที่ต้องการแล้ว ใช้น้ำลูบด้านนอกตัว tattoo แล้วรอประมาณ 20 วินาที และเมื่อครบ 20 วินาที ให้คุณแกะกระดาษด้านนอกออก คุณจะเห็นว่าลายน้ำที่อยู่ด้านในของ tattoo ได้แนบไปกับเนื้อคุณเรียบร้อยแล้ว ในกระดาษไม่เหลืออะไรแล้ว ชิ้นแรกติดที่ขามันมีขนหน้าแข้งที่มันยุบยับ ผมเลยลองติดที่แขนอีกสักชิ้นเพื่อจะดูความแตกต่างของมัน ร้านค้าโฆษณาว่าหมึกที่ใช้มาจากพืช ปลอดภัยไว้ใจได้ เอฟเฟกต์สมจริง ทนต่อการสึกหรอ กันน้ำ ไม่สะท้อนแสง ถ้าไม่ถูรอยสักจะอยู่ได้นาน และถ้าแปะใหม่ๆ ไม่ควรมีการสัมผัส เพราะจะทำให้สีมันเลอะเทอะ แต่ผมกำลังแปะก่อนผมจะนอน เอาไว้ดูกันพรุ่งนี้ ถ้าสนใจทดลองอย่าลืมจิ้มลิงก์ซื้อข้างล่าง เพื่อเป็นการสนุนสนับเขารับกับผม แปะใหม่ๆ สีจะยังใสๆ ยังไม่เข้ม และสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ตามชั่วโมงที่ผ่านไป ยังไม่สะใจขออีกสักชิ้น ให้มันชัดๆกันไปเลย ผ่านมาประมาณ 8 ชั่วโมงก็จะประมาณนี้แหละ และถ้าเราแปะทับขนไปสีมันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ไม่สวยเหมือนตรงที่ไม่มีขน ตรงที่ไม่มีขนมันจะเรียบเนียนกริบเลย ถ้าเทียบกับรอยสักแท้ๆก็จะประมาณนี้แหละครับ
やんちゃう朝までマウサทุกคนเทนคาราเบลやんちゃう朝までไอซาとか言いつつテンカラベルやんちゃう朝まで
ปัญหาของผมก็คือมันเบี้ยว แนะนำให้มีคนช่วยแปะให้
言いつつテンカラベル。